มีถุงถุงเราเราเอาธรรมดาธรรมดาเลยนะคะมีมีถุงแบบนี้เมื่อคืนเมื่อเช้านี้ตื่นมาแต่เช้ามาทำนะคะของเราเช้าวันนี้ก็มีหลายอย่างนะคะอ่ามี อันนี้เท่าที่เราเก็บไว้เลยนะคะเราปลูกแล้วมันแก่เรากินไม่หมดนะคะเราก็มามาเก็บไว้นะคะ มีหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะมี เป็นทุกอย่างนี่คือเก็บตัวเองเก็บมาหมดเลยยกเว้นงานนี่ค่ะงานนี่ของตัวเองขาย ขายไม่หมดหรอกแต่ว่าเผอิญว่าลูกชายแต่งงานใช้ข้าวแต่งงานเยอะใช้ใช้ไปหมดเลยงานก็เลยซื้อซื้อของเพื่อนบ้านมานี่แหละค่ะเขาปลูกเองไม่ได้ซื้อของ ค่ะ ซื้อมาก็เลย ค่ะอันนี้เป็นงาดำกับงาขาวธรรมดา งาขาวงาธรรมดาเนี่ย ใช่ค่ะนี่งา นะคะ มันมีสองอย่างนะอีกอย่างเม็ดใหญ่ ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะเพจของตลาดซาวไฮ่นะคะ วันนี้นะคะเราก็ ขออนุญาตนั่งเนาะ ยืนไม่ค่อยไหวนะคะวันนี้เราก็ทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ การรวบรวมนะคะการเก็บ เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะคะเรามี สำหรับถุงแรกนะคะท่านหยิบไปได้เลยนะคะส่วน ถุงที่สองนะคะเราก็ขอเป็นบริจาคเท่าไหร่ก็ได้นะคะ กี่ถุงก็ได้กี่อย่างก็ได้ ค่ะแล้วแต่จะบริจาคนะคะ <laughs> เพื่อจะเป็นค่าอุปกรณ์ในการเก็บต่อไปนะคะวันนี้เราก็มีหลากหลายมากมายเลยนะคะอ่าถั่วพลูก็มีนะคะพริกกะเหรี่ยงฟักทองกะเหรี่ยงนะคะแล้วก็ อ่ากระเจี๊ยบของหนูเป็นกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกินไม่ใช่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบผักอ่ะ
กระเจี๊ยบผัก
อ่ากระเจี๊ยบเขียว
มีกระเจี๊ยบผักก็มีกระเจี๊ยบแดงก็มีค่ะ
อ่า แล้วก็มีมะเขือต่างๆนะคะมีมะเขือเปราะมีตะไคร้นะคะมีหอมแบ่งมีผักหวานด้วยนะคะอ่าวิธีการปลูกก็เราพร้อมแนะนำเลยนะคะมามาหยิบได้ ใช่ค่ะอันนี้เม็ดผักหวานนะคะเดี๋ยวเราเอา กล้องตรงนี้ให้ดูนะคะนี่เม็ดผักหวาน นะคะอันนี้เนี่ยนะคะอันนี้เม็ดผักหวานนะคะซึ่งวิธีการปลูกนะคะ อ่า เราไม่เอาไปปลูกแบบนี้เลยนะคะเรามีวิธีมีขั้นตอนนะคะสำหรับเม็ดผักหวานนะคะสำหรับท่านใดนะคะนักท่องเที่ยวท่านใดอยากได้นะคะก็มามามาเอาเอาได้นะคะเอาได้นะคะประมาณคนละห้าเม็ดนะคะแบ่งสามารถแบ่งได้นะคะไม่ได้พันผักอย่างอื่นก็หยิบได้หนึ่งซองนะคะส่วนซองต่อไปหรืออันอื่นต่อไปก็เราก็ขอรับบริจาคนะคะเป็นตะไคร้ก็ได้นะคะมะเขือเราก็มีหลายอย่างนะคะแล้วก็
ได้นะคะ
ด้านนี้ เลือกได้นะคะเมล็ดพันธุ์ผัก
เลือกได้ลูกเมล็ดพันธุ์ผัก
นะคะ
ผักพื้นบ้านลูก
ค่ะมีหลายอย่างค่ะมีฟักทองมีพริกนะคะมีมะละกอนะคะมีกระเจี๊ยบเขียวนะคะมีงานะคะแต่ทางนี้ขาดงาแล้วนู่นมีอะไรบ้างเอ่ย
ใกล้เคียงกันค่ะ หลายอย่างใกล้เคียงกัน
อ่า ชมจันทร์อ๋อ ข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ถั่วพู
อ่า
งาแดง
งา
งาแดง
งาแดงเดี๋ยวเราต้องเอาสักซองนึง
ถั่ว
อ่า
จ้ะ
งาแดงเนี่ยนะคะ
อันนี้อะไรนะป้า
อ่ามารับได้นะคะทุกคน
อันนี้มีถั่ว
ถั่วอะไรเอ่ย
พระ
ถั่วพร้าค่ะ
ถั่วพระนะคะอันนี้เรากินฝักอ่อนใช่ไหมคะ
จ้า
ใช่ค่ะ แล้ว
ค่ะ
เอาได้นะคะคุณลูกค้าไปปลูกได้
ก็จะมีมีกระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบเขียว
อ๋อกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบ
ค่ะกระเจี๊ยบแดง
มีหลายอย่าง
เขียว นะคะหยิบได้นะคะทุกคนคะ
หยิบได้ค่ะ
สนใจแบบไหนเลือก
ค่ะสนใจแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ
ปลูกหรือปลูกไม่เป็น
ค่ะ
ให้ฟรีหนึ่งถุงจ้า
อ่า นะคะทุกคนเห็นในเข้าไปในอ่า เพจของ Facebook ของตลาดซาวไฮ่และสนใจนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะอ่าซองแรกเราก็แจกนะคะเราก็ส่งให้นะคะแต่ว่าค่าส่งนี่
จ่ายเอง
ต้องให้ทุกคนออกเองนะคะ <laughs> แต่เราก็ยินดีนำส่งให้นะคะส่วนหรือว่าต้องการจะซื้อไปก็ก็ได้นะคะเงินส่วนหนึ่งเราก็เก็บไว้เป็นค่าอุปกรณ์สำหรับเก็บ เมล็ดพันธุ์ชมจันทร์นั่นน่ะอ่า อ่ะ
ชมจันทร์จะเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ
ค่ะ
เวลาปลูกก็คือ
ใส่ล้าง
เหมือนเหมือนถั่วฝักยาวอะทำค้างให้เขา
อ๋อ
ใช่
แต่ว่าเขาอายุยืนใช่ไหม
อ่า ก
ล้ม็พืชล้มลุกเหมือนกันเนาะ
อ่าล้มลุกค่ะ แล้วก็เวลา ปลูกเนี่ยสรรพคุณก็คือเขาจะระบาย ถ้าคนธาตุอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กินกินน้อยเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่าย
เป็นยาถ่าย
ถ้ากินเยอะนี่ชมจันทร์ทั้งคืนเลยค่ะ
นอนชมกัน
<laughs>
ปลูกใส่ กี่เม็ดคะหลุมหนึ่ง
ก็หลุมละเม็ดอะค่ะ
หลุมละเม็ดเลย
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นเม็ดล่าสุดเมื่อเดือนมกรา
อ๋อมาจากไร่เขา
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็
นี่นะคะ
อ่า
หลุมละเม็ดนะคะปลูกแล้วก็ทำค้าง
เขาจะออกดอกช่วงกลางคืนนะคะ
อ๋อเอาดอกมันคืนด้วยเหรอ
พอพระจันทร์ขึ้นเขาอ่า ตอนเย็นพอพระจันทร์ขึ้นเขาจะบานรับแสงจันทร์อ่ะ
โอ้คือที่มา
อ๋อ ถึงว่าเราต้องแอบมาดูชม
มันต้องเก็บมันต้อง
เออ
จันทร์เนาะ
เก็บ เอ่อต้องเก็บตอนเช้า
เออ นั่นเดี๋ยวของใครของมันมีความรู้เฉพาะของใครของมันเด้
ค่ะเจ้าของเมล็ดพันธุ์นะคะก็มาให้ความรู้เรานะคะ
มันเป็นต้นยืนต้นเหรอ
เครือ
ไม่เป็นเครือเป็นเถา
เอาเป็นเครือ
เป็นเถา
เหมือน
เป็นเถา
เหมือนถั่ว
ถั่วฝักยาวอ่ะเป็นถั่ว
มันไม่ตายง่ายนะพวกนี้มันอยู่ได้นานนะคะ
ทำเถาให้มันอ่ะ
ปลูกปีหนึ่งปลูกปีหนึ่งเก็บ
เวลาเขาบานดอกเขา
กิน
กินได้แปดปี
ใช่ไหมใช่หรือ
รับแสงจันทร์
ใช่ <laughs> ใช่
<laughs> มันนานอยู่นะคะ
ตระกูลเดียวกับผักไอ้นั่น
อ่า
โอ้
เปล่า
อ่าเวลากินเวลากินแนะนำให้ถอดเกสรนะคะ
ออกมาชมจันทร์
เพราะตัวเกสรเขาเนี่ยจะมีฤทธิ์มีฤทธิ์มีฤทธิ์ระบายก็คือถอดก้นถอดไอ้ตรงกลีบเลี้ยงดอกอ่ะ
กี่ลาย
แล้วเกสรเขาจะติดมาค่อยๆดึง
อ๋อ
ต้องเอาเกสรออกด้วย
ค่ะ
โอ้ถ้างั้นที่ขี้
รสหวานรับประทานง่าย
รสหวานรับประทานง่ายนะคะพืชผักนะคะผักบางอย่างนะคะมีความจำเป็นอย่างมากนะคะในการต้องอ่า
เพื่อความอร่อยอ่ะ ผัดน้ำมันหอยง่ายกินดอกกินกินได้ทั้งดอก
ใช้สารเคมีบ้างในบางครั้งนะคะ ดังนั้นเราสามารถเลือกได้นะคะทุกคนว่าเราจะกินผักชนิดไหนนะคะ
เหมือนผักบุ้ง
ผักบางชนิดนะคะ
ดอกเถาและใบ
เราไม่ต้องใช้ยาเลยนะคะเขาก็จะมีให้เรากินตลอดนะคะ ซึ่งผักบางชนิดนะคะมีความจำเป็นจริงๆนะคะที่ต้องใช้สารเคมีในบางครั้งไม่งั้นนะเขาแทบจะไม่ได้กินเลยนะคะผักแต่ผักบางอย่างอย่างชมจันทร์เนี่ยแน่นอนนะคะเราปลูกไปนี่เราไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่างอย่างมะรุมอันนั้นมะรุมใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
ค่ะอย่างมะรุมนี่ก็เหมือนกันนะคะอ่าถ้า ถ้าเราปลูกไว้นะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะออกดอกเรื่อยๆนะสองครั้งสามครั้งนะคะ หลังจากเขาผลัดใบแล้วเขาก็จะออกดอกนะคะ ซึ่งมีกินเกือบตลอดปีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีฝักหรือไม่มีดอกนะคะ ยอดยอดของมะรุมนี้เราก็สามารถมีกินได้ทั้งปีนะคะ แล้วก็เป็นผักนะคะ ที่ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งเรามีกินตลอดปีนะคะมะรุมเราก็ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะคะ ก็จะไปต้มลวกลวกต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ เอาไปแกงส้มแกงเหลียงได้นะคะ ท่านใดนะคะที่ว่าต้องการทานผักโดยการ ไม่ต้องการใช้สารเคมีเลย ผักชนิดนี้แน่นอนเลยค่ะ
มีหลายชนิดค่ะ
มะเขือส้มปากีเกียเปล่า
อ๋ออันนี้บักคีเคียนะคะมะมะเขือส้มหรือบักคีเคียนะคะ
ปากีเกีย
อ่าเป็นพืชนะคะคล้ายๆมะเขือเทศนะคะ แต่ส่วนมากแล้วเรานิยมไปทำกับข้าวไปใส่ส้มตำนะคะ เป็นพืชที่ว่าอ่าเป็นพืชพื้นถิ่นอ่าซึ่งแถวนี้นะคะจะนิยมอ่า
ปลูกใส่ถุงก็ได้นะคะ
นิยม
ใส่ถุงแล้วทำข้าว
กินมากนะคะสำหรับมะเขือส้มนะคะ
ครั้งเดียวก็กิน
แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่อ่าขาดตลาดนะคะ
ทั้งครอบครัว ออกลูกดกมากเออจะปลูกแล้วออก
อ่าการปลูกนะคะ
กรอบหวาน
อ่าเหมาะเหมาะในหน้าแล้งนะคะเขาจะออกออกออกลูกออกผลดีกว่าส่วน อ่าส่วนหน้าฝนนะคะเขาจะแพ้ฝนมากๆเลยนะคะเขาจะไม่ค่อยออกดอกในหน้าฝนนะคะ อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นอ่ากระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ กระเจี๊ยบเขียวก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เราปลูกลงไปแล้วนะคะ ประมาณไม่นานเท่าไหร่นะคะ เราปลูกกินได้ทั้งปีนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นพืชล้มลุกเหมือนกันนะคะ พอ เราไม่สามารถกินหมด จนหมดทุกฝักนะคะสำหรับกระเจี๊ยบนะคะเขาจะจะมีส่วนที่เรากินไม่หมดแล้วก็เขาแก่นะคะ แล้วก็เก็บมานะคะ อันนี้อันนี้ปลูกต่อมานะคะ อันนี้ปลูกต่อสามารถเก็บต่อได้นะคะ หลายๆปีเลยนะคะ โดยเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ ซึ่งอ่าเราไม่ใช่คนปลูกพืชนะคะ ปลูกผักที่ว่าจำนวนมากนะคะ ถ้าเราปลูกแค่เอาไว้ทานเองนะคะอ่านี่แค่นี้ก็ก็พอเลยได้ได้หลายหลุมเลยนะคะอ่าอันนี้เป็นถั่วพลูค่ะ ถั่วพลูอันนี้เป็นที่บ้านเอามาเองนะคะอ่าถ้าถ้าให้กล้องดูนะคะ
อันนี้จะใหญ่ยาวใช่ไหมสีเขียว
อ่าไม่ใหญ่ยาว ค่ะ ไม่ใหญ่ยาวนะคะ แต่ว่าอ่ามีสีแตกต่างกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะในถุงนี้น่าจะมีประมาณสามสายพันธุ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มีอ่าสั้นเหมือนกัน
ให้ฟรีหนึ่ง
แต่ว่า
ให้ฟรีหนึ่งถุงแล้วถุงต่อไปจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ไม่ไม่ได้คิดเงินอันนี้คือเอาให้เป็นถุง
สีม่วงๆนี้นะคะอาจจะเป็นถั่วพูม่วงนะคะเขามีสองเม็ด นะคะอยู่ในถุงนี้นะคะปีนี้รวบรวมมาได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปให้ทางยีเขาจัด นะคะเป็นนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่มาแล้วนะคะเช็คอินนะคะเช็คอินของตลาดซาวไฮ่ก็สามารถไปรับเมล็ดผักได้นะคะทางทางร้านของฝากด้านหน้านะคะ ค่ะแล้วก็จะมีงานะคะ แล้วก็มีฟักทองนะคะ ส่วน ฟักทองของเรานะคะ อ่า การที่เราว่าเราจะปลูกผักกินเล็กน้อยนะคะ หลังหลังจากเราเราเก็บมากินแล้วนะคะ เราก็เหลือเหลือเหลือไว้ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับการปลูกต่อนะคะ นี่นะคะ เมล็ดพันธุ์ฟักทองของเราเนี่ยนะคะ ที่ยังเหลืออยู่ทุกวันนี้นะคะ เป็นพันธุ์ เป็นพันธุ์โบราณของเรานะซึ่งปลูกกันแต่กันมาแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ ก็จะมีอ่าเรียกว่าฟักทองกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งเขาจะมีหลายทรงนะคะ อาจจะมีได้ทั้งยาวสั้นแล้วก็กลมนะคะ บางทีก็นู่นลายเข้าตอกไปเลยนะคะ น่าจะเป็นเกสรเขาจากไหนโดดกันมาค่ะ <laughs> อ่าอันนี้ก็เนื่องจากว่าอย่างเดียวมันไม่พอนี่รวบรวมมาหลายอย่างเลยมีพริกมีมีฟักทองนะคะนี่ก็ถั่วพูมีถั่วพูม่วงด้วย อ่า อันนี้เม็ดผักหวานนะคะ นี่ ผักหวานนะคะ เป็นผัก ยืนต้นนะคะ ถ้าปล่อยไว้จริงๆก็ต้นใหญ่เหมือนกันนะคะค่ะ แต่ว่าส่วนมากที่เขามาปลูกเขาก็จะมาให้ต้นมันใหญ่เพราะว่า <laughs> ค่ะสำหรับผักหวานนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้ต้นมันใหญ่นะคะ เพราะว่ามันจะเก็บยอดลำบากนะคะเขาก็เลยจะตัดตัดให้มันต้นเตี้ยๆนะคะเขาจะได้แตกนะคะ อ่าจริงๆแล้วถ้าว่า แต่งนะคะ ผักหวานเราจะได้กินทั้งปีนะคะ แต่ว่า ด้วยความว่าเราอยู่เมืองไทยนะคะพืชผักเรามีกินทั้งปีนะคะ ดังนั้น ถ้าแต่ก่อนนะคะ สมัยโบราณนะคะเขาก็จะกินผักตามฤดูกาลนะคะ ดังนั้นพอถึงเวลาถึงหน้าฝนแล้วนะคะ โบราณบอกว่าห้ามกินนะคะ กินแล้วมันจะเป็นพิษนะคะสำหรับผักหวานนะคะ สมัยก่อนนี่ถ้าฝนตกใส่นี่ แม่จะแกงทีเอาข้าวสารใส่อ่ามันเป็นพิษ
เป็นพิษจริงไหมสรุปแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็สมัยนี้ก็เห็นกินทั้งปี
ก็กินตลอดปี
นะคะ ก็ไม่เห็นมันเป็นไร
ใช่
เออ แต่สมัยก่อนอ่ะ ถ้าว่าไปเก็บมาอ๋อฝนตกแล้วเขาไม่จะเก็บเลย
อ๋อเขาหลอกให้ปลงใบ
ไม่โป่งไปเขาไม่กินเลย เพราะว่าถ้าว่ามันโดนฝนแล้วมันจะเป็นพิษค่ะว่ะ อืม <laughs> เขาไม่ให้กินเลย ถ้าแม่จะแกงเนี่ยโอ้เก็บมาแล้วฝนตกแล้วไปเก็บมาเนี่ยนะเอาข้าวสารใส่
เออกินไม่ได้ใช่ไหม
อ่า ดับพิษเลยนะคะสำหรับผักหวานนี่นี่ลูกสุกแล้วนะคะอันนี้เราเราเอาไปปลูกได้นะคะ แต่ว่าการปลูกนะคะ เราได้มาแบบนี้เราไปปลูกเลย มันไม่ขึ้นนะคะ อ่าเราต้องไปล้างก่อนนะคะ ตัวอ่าตัวของอันนี้เนี่ยเขาจะมีเมือกนะคะ มีเปลือกแล้วก็มีเม็ดไหนเขาจะมีเมือกเมือกนะคะ เวลาเวลาเราอ่าเราจะไปปลูกนะคะ เราก็ ไปคั้นเอาเปลือกออกนะคะ แล้วก็ เอาเอาถูกับทรายก็ได้ หรือเอาผ้าถูก็ได้ให้เมือกเขาออกให้หมดนะคะ อ่าแล้วก็ไปผึ่งให้แห้งสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถไปปลูกได้เลย หรือว่าจะไปเพาะเอาไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าคน คนไหนนะคะที่เขา อ่ามีระบบน้ำอยู่แล้วนะคะ ที่ปลูกฝรั่ง ฝรั่งก็ได้นะคะอ่าต้นชะอมก็ได้นะคะ ต้นแคก็ได้มะขามเทศก็ได้นะคะ ไปหยอดไว้กับต้น ต้นไม้เหล่านี้ได้เลย เพราะว่า อ่าผักหวานอ่ะเขาเป็นพืชขี้เหงานะคะเขาไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่สามารถเติบโตได้ด้วยตัวเองนะคะเราต้องปลูกปลูกใต้ต้นไม้ต้นอื่นนะคะเขาต้องอิงคนอื่นนะคะ เป็นคนขี้เหงา ขี้เกียจหรือเปล่าเป็นคนขี้เหงานะคะ อ่าพูดขี้เหงานะคะ อ่า ถ้าว่าเราอ่าเพาะมันก็นานขึ้นเหมือนกันนะ เพาะไปนี่เราปลูกไปโอ้โหกว่าจะขึ้นได้นะคะ อ๋อ
เราก็เลยเอาอันนี้
ต้องเมือกออกก่อน
แล้วไปใส่ในผึ่งผึ่งไว้
นะ พึ่งไว้ พึ่งล้มไว้
เอาไปใส่หลุมได้เลย
ได้เลยถ้าเรามีระบบน้ำอ่ะ อ่าบางคนก็ อ่าบางคนก็ไปเพาะ เพาะไว้ก่อน โดยเททรายแล้วก็ใส่นี่ มันไม่หมดนะคะอ่ะตะไคร้เราก็มีนะคะตะไคร้ ตะไคร้นี่เขาบอกว่าใครที่ปลูกตะไคร้ไม่ขึ้นนี่โอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงเนี่ยนี่ไปปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะนี่รากมันออกแล้วนะคะอ่าตะไคร้นี่ประมาณ อ่า ถ้าฝนดีๆนะคะสามสี่เดือนก็สามารถตัดกินตัดใช้ได้แล้วนะคะอันนี้อันนี้เป็นหอมแบ่ง นะคะหอมแบ่งนะคะเวลาจะปลูกนะคะก็ปาดหัวปาดท้ายนิดนึงนะคะแล้วก็ไปจิ้มไว้ถ้าปลูกในกระถางก็ได้นะคะจิ้มไว้เขาปลูกง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับหอมแบ่งนะคะเราไม่ต้องซื้อเลยนะคะเรามีแล้วเราซื้อพันธุ์มันไปแบบนี้นะคะเอาพันธุ์มันไว้แบบนี้นะคะถ้าเราจะขยายต่อนะคะเราก็ปล่อยให้ต้นเขาแก่แล้วก็ดึงออกมานะคะ อ่าแล้วก็ปล่อยให้แห้งสักนิดนะคะแล้วก็ไปปลูกต่อได้นะคะ อันนี้อันนี้เป็นอ่าต้นหอมนะคะซึ่งเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะจริงๆแล้วอ่ะเพียงแต่ว่าเราอ่ะอ่ารักความสบายส่วนมากแล้วรักอ่าทุกคนนะรักความสบายนะคะเอาสบายเขาว่าเอาไปซื้อสิบบาทก็พอนะคะจริงๆแล้วถ้าเราปลูกใส่กระถางไว้นะคะอ่าปรุงดินให้ดีนิดนึงนะคะปรุงดินก็ไม่ยากเลยค่ะก็ เนี่ยค่ะเอาเอาดินแล้วก็เอาแกลบใส่แล้วก็ อ่าเอาปุ๋ยคอกใส่นะคะเขาชอบดินซุยๆนะคะสำหรับหอมแบ่งนะคะก็ใส่ปลูกไปแป๊บเดียวนะคะขึ้นนะคะกินได้นานมากๆเลยค่ะเราก็เวลาเรากินนั้นเราก็ตัดเลยเขาก็แตกใหม่ตัดแล้วเขาก็แตกใหม่ นะคะจนกว่าว่าดินเขาจะเสื่อมแล้วโทรมแล้วเราก็ดึงออกมานะคะเอามาตากเอาหัวมาตากให้แห้งแล้วก็เราก็เปลี่ยนดินใหม่นะคะปรุงดินใหม่ก็ได้นะคะให้ดินเขาซุยอ่ะอันนี้ได้อยู่เลยค่ะ อ่ามีอันไหนเอ่ยที่เรายังไม่ได้พูด <laughs> นะคะอ่าพริกกะเหรี่ยงอ่าพริกกะเหรี่ยงเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้พูดถึงพริกกะเหรี่ยงนะคะอันนี้พริกกะเหรี่ยงนี้ไม่ใช่กะเหรี่ยงบ้านเรานะนอกจากนอกจากว่าของตัวเองเอาหมดนะคะปีนี้ เอาเก็บไปกินแล้วแต่พอดีที่บ้านอ่าจะเป็นต้องใช้นะคะใช้ตามพริกแกงเขานั้นหมดเลยนะคะอันนี้เป็นพริกแกงเขาน่าจะซื้อมาจากอ่าทาง ทางตากจังหวัดตากนะคะเวลาเราไปปลูกเขาจะเม็ดยาวๆนะคะ แต่ว่าเก็บง่ายมากเลยแต่ถามว่ากินแล้วรสเป็นยังไงกับพริกบ้านเรามันเหมือนกันค่ะ ไม่แตกต่างนะคะเผ็ดเหมือนกันนะคะอันนี้เผ็ดเม็ดเขาจะยาวๆก้านเขาจะยาว แต่ถามว่า มันไม่ดกเท่าของพริกเรานะ นอกจากลูกมันห่าง
แต่พริกของเรานี่เผ็ดมาก
เผ็ดคือกันละค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ดกอย่างเดียวที่บอกได้คือไม่ไม่ดกเท่าของเรา เนื่องจากว่าขั้วเขาจะยาว นะคะลูกเขาจะห่าง นะคะสู้สู้พริกเราไม่ได้นะคะ อ่า พริกเราจะดกกว่านะคะ แต่ว่าเวลาเก็บเก็บง่าย มันควนหลุดง่ายแล้วก็ควนยาวเก็บง่ายนะคะ อ่ะมีอะไรอีกมีงา <laughs> งา การปลูกงานะคะอ่า ปีที่แล้วนะคะหว่านไปนะคะหว่านไปแล้วโดนแล้งนะคะ เป็นเดือนนะคะหว่านไปอ่ะ พอฝนลงมาอีกทีหนูนึกว่าอะไรจะฆ่าป้ายาก็ไม่ได้ใส่ขึ้นหนูยังได้เก็บนะยังได้ตัดแต่ว่ามันก็ไม่งามเท่าไหร่นะคะถ้าว่าเป็นเป็นดินนี่ถ้าว่าเป็นป่าไถเราก็ไถหน่อยนึงนะคะไถหน่อยนึงแล้วก็หว่านนะคะ อ่าหว่านก็ถ้าฝนดีก็ขึ้นไวมากนะคะ
สองคืน
อ่าขึ้นไหว
ถ้ามันชุ่ม
แล้วก็เป็นพืชที่ก็ปลูกง่ายอยู่จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวก็พี่ไถไปแล้วเนี่ยรอบนึงนี่ต้องไถอีกไหม
มันดินแจบหรือยัง
ดินเจ็บดินแน่นหรือยัง
ตกใจถ้าดิน ดินแน่นหรือยังถ้าดินแน่นต้องไถใหม่
เออ เอา
หว่านแล้วก็ไถใหม่
อันนี้นี่นี่มีเม็ดหนึ่ง
สองเมตร
อ่า มีถุงนี่นี่
ก็ได้เยอะอยู่ได้หว่านไม่เปลืองพอ
เออ ไม่หวานไม่เปลือง
ไร่หนึ่งใส่แค่แปดขีดก็ดีหว่าน
ฮะ
ไร่หนึ่งใส่แค่แปด
ไร่หนึ่งใส่แปดขีดปีนั้นป้าเบนูซื้อไปประมาณครึ่งโล อนุหวานไปเดินไปอ้าวยังไม่เห็นเม็ดงาเลยหวานเข้าไปอีกโอ้โหป้าวีเอ้ยขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ผลสุดท้ายรู้ไหมต้นแค่คืบ
เออถ้าถ้ามันหนาเกินมันจะไม่ได้เม็ดได้ฝัก
เออ
ห่างมันจะได้แตกออก
อ่าค่ะแล้วแล้วว่าป้าบีหวานมีเทคนิคยังไงไล่หนึ่ง
หว่านไปธรรมดาไร่ไร่หนึ่งชั่งไปเลยแปดขีด
เออ
ต้องหว่านให้พอในแปดขีดพอดี
โอ้โหตายแล้ว
พอดี
<laughs> อ่ะมีคนแนะนำหนูแบบนี้นะคะหนูก็ลองดูนะคะผสมทรายนะคะผสมทรายหวานมันก็จะค่อยยังชั่วแล้วก็อย่ามองเอ๊ะหวานไปก็ไม่เห็นเม็ดนะคะหวานซ้ำไม่ได้
เดินเดินไปเรื่อยห้ามยืนซ้ำที่เดินไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆพอหวานไปมันมองไม่เห็นไงโอ้โหพอขึ้นมาเนี่ยจะเป็นดอกหญ้าเลย <laughs> ละเอียดยิบผลสุดท้ายต้นแค่คืบ <laughs> ไม่ได้เม็ดเลย
อันแดงนี่เพิ่งเข้ามาเนี่ยต้นก็มาโชว์อยู่ข้างหน้า
นะคะ เอางาของป้าเนี่ยนะอันนี้ของเขาน่าจะไปปลายปลายปลายปีที่แล้ว
อันนี้เพิ่งเอามา
อันนี้หนูซื้อเขามา <laughs> นะคะ
แต่ว่ากลัวหนอนนะทำยังไง
นอนเยอะเพราะว่าเราไม่ใช้เคมี
อ่ะเขามีเขาบอกมีเทคนิคอ่ามีเทคนิคเรียงสอนมาเขาบอกว่าหว่านถอยหลังเขาว่าไม่มีหนอนเขาบอก <laughs> จริงๆไม่รู้ <laughs> เขาบอก <laughs> แสดงว่าแสดงว่ามันใช้ไม่ได้ผล <laughs> แต่ปีที่แล้วของหนูไม่มีเลยนะ การเก็บเมล็ดพันธุ์นี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้นะคะอ่าเราก็อยากให้ท่านท่านสั่งมาหลายๆอย่างนะคะแต่แล้วแต่ท่านบริจาคมาแล้วกันนะคะสำหรับเมล็ดพันธุ์นะคะซึ่งเพื่อ รายได้ที่ได้มานะคะเราจะรวบรวมนะคะเพื่อเป็นการอ่า เป็นทุนนะคะสะสมไว้เป็นการสร้างพิพิธภัณฑ์นะคะหลังจากสร้างพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ เราก็จะรวบรวมนะคะพันธุ์พืชต่างๆนะคะในพื้นถิ่น ของเราเนี่ยนะคะมาให้มาจัดแสดงให้ทุกคนที่มาเยี่ยมชมตลาดของเราได้ดูได้ชมนะคะแล้วก็ กลับนำกลับไปปลูกที่บ้านนะคะเป็นการแบ่งปันกันนะคะเพื่อความยั่งยืนของ พืชพืชที่เราปลูกนะคะนะคะโดยเราจะไม่ต้อง อิงนะคะกับการต้องซื้อนะคะกับเมล็ดพันธุ์
อย่าอย่าหว่านใกล้กันนะมันจะไม่แยก
ที่บางครั้งก็จะมีการตัดต่อ
หว่านไกลๆกันนะเกสรมาโดน
พันธุกรรมนะคะไม่สามารถปลูกได้นะคะการเก็บปลูกต่อของเรานะคะเราทำโดยวิธี
เดี๋ยวไม่รู้แดงไม่รู้ดำนะ เมื่อก่อนเราทำทั้งดำทั้งแดง
ธรรมชาติของเรานะคะสามารถปลูกต่อกันได้นะคะสำหรับพืชผักนะคะที่อยู่ในนี้นะคะเราสามารถปลูกต่อได้ทุกอย่างนะคะนะคะอ่าก็เราก็มีส่วนหนึ่งนะคะมีพี่น้องหลายคนนะคะที่รวบรวมนะคะวันนี้ก็มีเพื่อนๆนะคะในพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะมาสนใจเอากลับไปปลูกนะคะบางครั้งเราอาจจะได้ปลูกบ้างไม่ปลูกบ้างถ้าของเราไม่มีนะคะอีกคนหนึ่งเอาไปเราสามารถ
พอมันมาปนเราเลือกยากเราเอาแต่แดง ดำเราก็ไม่เอา
ขอต่อกันได้นะคะ
ขอจ้ะขอกันได้
ดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการให้ไม่ให้พืชพืชผักบางอย่างนะคะสูญหายนะคะ ช่วงนี้นะคะอากาศเริ่มเริ่มหายร้อนบ้างแล้วนะคะฝนฝนลงมานะคะค่ะก็เชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมตลาดของเราได้นะคะ บางทีพืชผักเอาเราอาจจะบางตาแต่ไม่ขาดแน่นอนค่ะยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะที่น่าซื้อน่าหานะคะไม่ว่าผักผลไม้นะคะขนมต่างๆนะคะ ของฝากต่างๆก็มีนะคะมีผ้าทอนะคะมีผ้ามัดย้อมเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมตลาดเราได้นะคะจับจ่ายหาซื้อนะคะของกินของใช้ผักผลไม้นะคะ เราเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะอาทิตย์ที่แล้วมีทักเข้ามาในด้อมนะคะว่า วันหยุดยาว เปิดไหมซึ่งเราได้ตอบไปว่าเราเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้คุยนะคะเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะ มีหลากหลายอย่างนะคะสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะค่ะเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ ยังไงนะคะถ้าทุกคนเข้ามาเห็นแล้วนะคะยังไงก็ช่วยนะคะช่วยติดตามเราด้วยนะคะช่วย ให้คอมเมนต์เรานะคะมาเสนอความคิดเห็นนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมกิจกรรมตลาดซาวไฮ่นะคะ ซึ่งกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะเราก็มีทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์หน้านะคะขอให้ทุกคนติดตามในเพจได้นะคะว่าเราจะทำว่าด้วยเรื่องอะไรนะคะแต่เรื่องนี้เดือนนี้นะคะเราก็จะว่ากันด้วยเรื่อง พันธุ์พืชเตรียมดินต่างๆนะคะทั้งเดือนพฤษภาคมนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะอีกช่องนะคะช่องทางสื่อของเรานะคะทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ YouTube แล้วก็ ใน TikTok ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เราเล่นกันทุกช่องทาง <laughs> ยังไงก็ฝากพ่อค้าแม่ค้านั่นนะคะ เล่นด้วยนะคะ TikTok อ่ะอ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้าไปดูมีคนมีคนให้คอมเมนต์ตัวเองให้อยู่ตลอดเวลา <laughs> คอมเมนต์ตัวเอง <laughs> ค่ะอ่าวันนี้นะคะเราก็ขออ่าขอบพระคุณนะคะ คุณป้านะคะคุณป้าวีเมื่อวานนี้ทำไปวันหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ยังเอาอ่าเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ มาให้ทุกคนอ่าได้เอาไปปลูกกันที่บ้านนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปของเราเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะคะบ่ายเวลาบ่ายโมงนะคะ ที่ตลาดซาวไฮ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เอาที่ ถ้าป้าตกใจอยากได้เยอะไปตักมาตักเอาเลย เพราะว่าอันนี้เราแบ่งไว้ลูกค้า อันนี้มาตักเอาเลย เมื่อวานนี้
แต่หนูกำลังคิดหนักอยู่ว่าหนูจะหว่านแล้วใครจะไปเก็บให้หนู
เมื่อวานนี้พี่ปอตักใส่ถุงได้ยกเหมือนกัน
พี่ปอพอจนแห้งอะนอนมันหมดแล้ว
ไม่
จริง
ไม่หมด พอเอาไปศูนย์ไว้ มันก็ยังกินจนนั่นอยู่
แต่ปีที่ผ่านมามันไม่มีเลยนะ
น่ะ เขากลัวหนอนเขาก็เลยว่าจะไม่เอา
ปีนี้เออ หนอน อันนี้เพิ่งเอามา
จริงๆแล้วเขามีพื้นที่ว่างอยู่
ปีนี้หลังปีใหม่มาหว่านสามครั้งแต่ได้เพิ่งได้รอบนี้ เออ มามาได้ผลรอบนึงก็ว่า แต่มันตายยากนะพี่ปอมันขึ้นมาประมาณนี้มันเหมือนจะไม่เหลือ มันก็ยี่สิบแปดวันมันออกแล้ว มันก็ค่อยๆ
หนูหว่านปีที่แล้วหนูว่าหว่านไปแล้วก็แรงหมดมีแต่ขึ้น
รอบรอบนี้ได้ยี่สิบโลอยู่หรอกหนึ่งไร่เนี่ย ตักใส่
อันนี้หนูเอาเทลนี้ไม่ได้
ได้เทเอาได้ ก็ถึงบอกว่าเอาตักเอาจะได้เยอะ แล้วพี่เอามาโน่นมาที่แหละ อันนี้คือยังกินไม่ได้นะเขายังไม่ได้ล้างคือเอามาทำพันธุ์น่ะได้